สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องหมดสุขุสุขคนครับผมในพวกบาวบ้านนาพากินมาแซ่บพี่น้องบ่าวบ้านนาพาพี่น้องมากิน ตำหมกหุ่งพี่น้องตำหมกหุ่งกุ้งสดน้ำ นี่พี่น้อง ปิ้งปลาขาวสร้อยปลาสร้อยพี่น้องหอมเลยนี่ได้มาหีบหนึ่ง แก้มยอดกระถินเด้อพี่น้องมื้อนี้ยอดกระถินอ่อนๆ กะหล่ำเนี่ยบักเขือนำ พี่น้องมาข้าวเหนียวอ่อนๆ ทรายใหม่ๆให้เรา กินกับตำหมกหุ่งจดๆมาเด้อพี่น้อง เสียบๆบ่าวบ้านนา เอาลวงตำหมกหุ่งไปก่อน ตำนัวๆ อืม อืม ปลาสร้อยหากินยากนะพี่น้อง แม่ใหญ่ๆ ปลาธรรมชาติอืม อืม เนื้อขาวๆพี่น้อง แบบมัน มาเด้อพี่น้องยุบตำบักหุ่งนำกันจวดๆนัวๆ อืม ได้กุ้งสดมาพร้อม อืม อย่างมันพี่น้อง ปลาสร้อยตัวพอดีเลย พอดีปิ้ง หอมมัน ปลาบ้านเฮาพี่น้อง อืม บ่อนไข่พี่น้องปลา แต่ว่ามัน อืม ระวังกลางหน่อยพี่น้อง อืม ปิ้งปลาสร้อยเบิดเท่านั้นพี่น้อง มันมัน พวกนี้จอไข่พี่น้องนี่ไข่ กำลังจอ อืมมันเลยนี่ ปลาพร้อมสิไข่ ใส่กำลังพอดีพี่น้อง พอดีปิ้งพอดีก้อยซ้ำนี่ ตำบักหุ่งกุ้งสดนัวๆแล้วเนาะมึง ตอนอันนี้ก็คือโพดอ่ะ ตำบักหุ่งสดเลย อืม จดจดนัว หากินยากแล้วพี่น้องปลาสร้อย สุดถือว่าสุดยอดอันปลาน้ำจืดคือกันนะ ประเภท เห็ดปลาส้ม เห็ดปลาส้มมาปิ้งแนวนี้ก็แซ่บ ตระกูลพวกอัน ปลาน้ำจืดพี่น้องปลาสร้อยปลาอีไทยพวกนี้ มันระวังกลางหน่อย อืม อืม อย่างกระจิ้งกับงามครับ อ่อนอดตัวอยู่พี่น้อง นี่ ดูก็ตำบักหุ่ง อืม กุ้งสดๆหวานๆ อืมมันมันมัน เนื้อขาวจนพูนเลย อืมมองไข่หน่อยหนึ่ง ความอยู่จอ ไก่สิเข้ายามฤดูวางไข่แล้ว มาฝนตก มานี่โอ้ วางไข่เลยตอนนี้ ยุบหน้าพี่น้องจะได้อรรถรส อืม กลางพี่น้องกลาง บุยกิน ใบก็เอา ของแซ่บมีน้อยพี่น้อง อืม อืม เอาจะเป็นเมนูแซ่บๆพี่น้อง ตำบักหุ่งตำกุ้งสด กับอันปิ้งปลาสร้อยพี่น้องปลาขาวสร้อยแซ่บๆข้าวเหนียวหั่นก็จัดมาฝากพี่ตัวน้อง พี่น้องมากินนี่ฝากเจ้าน้องพี่น้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวบ้านนาพากินมาแซ่บ channel ไว้นำเด้อครับผมขอบคุณในการรับชมพี่น้องขอบคุณทุกการติดตาม ผิดพลาดกันในบ่าวหน้าครับขอโทษขออภัยนำหลายๆครับไว้พบกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนาขอตัวแล้วครับผมสวัสดีครับ